อ้วน
อะไร
พี่แอมโทรชวนไปเที่ยวนะ
เที่ยวไหน
ริทึม
ไปตอนไหน
อีกประมาณสี่ทุ่มนี่แหละ
สี่ทุ่ม
อ่า
กลับกี่โมง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
อืม
มันนานไปไหม
ไม่นาน
พอเลยเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนครึ่งซักงั้นน่ะ
งั้นไม่ต้องไป
เออเที่ยงคืนเที่ยงคืน
เออ หกทุ่มต้องถึงบ้าน
โอเค
ทำตามกฎด้วย
มีกี่ข้อ
ห้ามกินเหล้าเกินสี่แก้ว ห้ามยืนใกล้ผู้หญิง
ฮะ อืม
เข้าใจไหม
ครับ
อืม ถึงโต๊ะแล้วอ่ะ พุ่งเข้าไปที่โต๊ะเลย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ห้ามไปแวะโต๊ะอื่น ห้ามไปเดินวอกแวกโต๊ะอื่น เข้าใจไหม
อืม ครับ
พุ่งไปโต๊ะตัวเองเลย ห้ามมองผู้หญิงที่มันสวยๆ
อ่า
เข้าใจไหม
อ่าอ่า
พวกโชว์นมใส่เอวลอยอย่าไปมอง
อืม
ห้ามยืนใกล้
อ่า
ห้ามไปใกล้เลย เข้าใจไหม
อ่า ครับ
อืม ถึงร้านแล้วต้องโทรหา ถึงร้านแล้วต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าข้างๆมีใครบ้างโต๊ะมีใครบ้างถ่ายรูปโต๊ะข้างให้ดูด้วยว่ามีใครบ้าง
อืม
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 บอกด้วยว่าที่โต๊ะมีใครบ้าง
อ่า
เออ
โอเค
ไลน์ไปต้องตอบ
ตอบ
เออ ห้ามเกินห้านาทีนะ
ห้านาที
ห้านาทีต้องตอบไลน์
อ่า
ถ้าไม่ตอบมึงตาย
โอโอเคโอเค
มองคนอื่นขอให้มึงตาบอด
เออ
เข้าใจไหม
โอเค
เออ ถ้ากูไลน์ไปมึงไม่ตอบมึงตาย
อ่า โอโอเคกูไม่ไปละ
เออ นั่นแหละ สิ่งที่กูต้องการ ไปอาบน้ำนอนเลยไป
เออ